สวัสดีครับอ้ายน้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้กับบ่าวเพชรภูวดินทร์เด้อ กับช่อง ไดม่อน ชาแนล ครับ มามื้อนี้ก็มากินข้าวแลงคือเก่า ไปโต้ลมหนาวอยู่นอกบ่ได้แล้ว ตอนนี้หนาว ก็เลยมานั่งกินอยู่ในห้อง บ่เป็นการเสียเวลาเนาะ มื้อนี้บ่าวเพชรก็มากิน นี่ ย่างหน้ากากหมู กับแจ่วมะขาม แล้วก็มีผักแกล้มนำ ก็มีกะหล่ำ หมากแตง บัวหิมะตัวนี้ แล้วก็ใบงา เอาบาดนี้ กินพี่น้องนี่ก็ได้อันข้าวหม้อเยอะอยู่มื้อนี้ มาอ้ายน้องมา มากินนำกัน คือเก่า คือเตือบ่ออก หน้ากากหมูย่าง น้ำจิ้มแจ่วเด้อ เอาครับ มา จวดแล้วบาดนี้ อ้าย ลองมันก่อนนะ พี่นะ มา น้องมา แซ่บขนาด น้ำจิ้มนี่ก็เฮ็ดเองกินเอง เองพอ ข้าวแลงเด้อนี่ ช่วงนี้มันหนาว มื้อนี้แดดบ่ออก บ่ได้พาอ้ายน้องไปนั่งถ่ายอยู่นอก ถ่ายอยู่เนินจักคลิปสองคลิปก่อน มื้อสั้นวันดีจั่งจะออกไปถ่ายข้างนอก ผักกาดขาวอันเจ้าของบ้านปลูกไว้กำลังเยอะ จั่งพาพี่น้องไปนั่งถ่ายเอาวิวผักกาดขาวจักมื้อ แซ่บขนาดเลยน้องเอ้ย เอาหน้าคอหมูย่างแห้งคัก อันนี้หน้ากากหมูเสื้อเนี่ย บัวหิมะ มากินแกล้มลองเบิ่ง คือได้จืดๆ บ่หวานปานใด คือกินแล้ว เออ ตัว ที่จริงคือกินมันแก้ปวดครับ เอาข้าวห่อท้องจักสองปั้นสามปั้นก่อน จั่งห่อใบงา 5 โมงแลงแล้ว อ้ายน้องเอ้ย ยามนี้ กินข้าวแลงได้นี่ กินอิ่มก็เตรียมตัวนอนเลย อากาศหนาว นอนไว นี่กลายเป็นเรื่องแก้มบัวหิมะ เลิกงานมาบ่มีเธอกินก็ลองเบิ่งเด้อไอ้น้องเด้อ หน้ากากหมูเนี่ย แซ่บขนาด ก็อ้ายน้องเอ้ย กินพออิ่ม กินหลายๆ นอนบ่ได้ แน่นท้อง กินพออิ่มหรือยา เป็นจืดๆ บัวหิมะบ่หวานปานใด ลองห่อมันก่อน ไทยเกาหลีเพิ่นมักขนาดเด้ ห่อหมูกับใบงาเนี่ย จะแม่นเขามัก กับบัวหิมะลองเบิ่ง บัวหิมะจืดๆ กับใบงา หอมกลิ่นใบงายำขึ้นมาแล้ว คักขนาด มักเขาได้สมุนไพรไทยจักสองสามยอดนี่คือนะคักเนาะ ช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวเกาหลีเลยเด้อ ช่วงนี้ก็ได้ เกาหลีมันใช้รถเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็รถเก็บเฟียงก็มา เก็บเฟียงแล้วก็ไถกลบต่อเฟียง ไว้เฮ็ดปีหน้า เกาหลีเขาบ่ได้เผาต่อเฟียงเด้ คือบ่แม่นกินแซ่บจะแกล้มเหล้า กับข้าวก็แซ่บ คือขนาด กินข้าวเหนียวเฮ้ย สามปันนี่ก็อิ่มแล้ว มาก่อนเนี่ย ตามด้วยหมากแตง ใส่บัวหิมะเข้าไป หน้ากากหมูจักตอน จ้ำแจ่วกับปงเป๊ะเสือแล้วก็ เบิ่งเนี่ย หมดส่ำนี้แซ่บ มาเด้อ ผู้ใดยังบ่กินข้าวแลงก็ได้น้องเอ้ย เก้าเด้อ กินเมนูเตอบอกเนี่ย ย่างหมู บ่กินหน้ากากหมูคือข้อยก็ ซื้อหมูติดมันสามชั้นมาย่าง แซ่บขนาด แจ่วมะขาม นี่คือแจ่วอันจ้ำมะม่วงนี่ ให้เอามะขามเสิร์ฟซื่อๆ เกิดเป็นคนชาติเดียวอ้ายน้องเอ้ย กินเตอก็กินให้มันแซ่บ อยากเตอก็ซื้อกิน เฮ็ดงานเมื่อยๆ แล้วก็ได้ มันจะไปกินแพงหลาย อันนี้ถูกก็มี เฮ็ดงานเมื่อยๆ เอาเงินไปซื้อแนวอยู่แนวกินแซ่บๆ กินพู้นเด้อ อย่าไปลงขวดเด้ <coughs> บ่คือแนวหั้นเสียเงินถิ้ม หากินแนวแซ่บๆ แบบข้อยเนี่ย มันก็คักแท้ๆ แจ่วข้อยคักขนาด จากยูทูบเด้อเฮ็ดเนี่ย แซ่บขนาดอ้ายน้องเอ้ย อิ่มเลยเด้บัดนี้ มากินไปได้ไปน้องเบิ่ง พอพี่น้องอยากนำไปซื้อให้เรา หน้ากากหมูเด้ออ้ายน้องเด้อ ผู้เหลือเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ข้อยนะ กดติดตามนำ ข้าวเหนียวสามปั้น ปั้นเยอะๆ เมื่อกี้นี่อิ่ม กินเพื่ออยู่ได้น้องเด้อ พอประหยัดได้ก็ประหยัด สำหรับคลิปนี้ ผมลาไปก่อนนะน้องเอ้ย สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย